เราปฏิบัติเขาบ่เป็น
โอ้
ลุง
แคนเซิลพญานาค
ยาย มีคนโทรมาถามเราเมื่อกี้นี่ ผู้ได้สั่งกันเห็ดห้องครัวเหรอ อยู่กรุงเทพก็โทรมา
เอ๊
ผู้ได้หัวหน้าเอาสาก็เลยบอกว่า
ยกโป้ให้แน่หัวหน้านั่น
คนในบ้านนะบ่ เดี๋ยวเขามาเขาขึ้นมาก็เขาสิมาหาเขา คนมาที่สว่าง
เป็นคนที่เรามีประสบการณ์ทำงานกรุงเทพ
หัวหน้าใหญ่หัวหน้ามาบ่เห็น
ยัง
ยังบ่เห็น ต้องใช้ไปสวรรค์นี่แหละ ผมจะส่งลูกชายไปได้บ่
อืม
รออยู่ ว่าสิไปแต่วันศุกร์พู้น
เพิ่นโทรบอกว่าวันอาทิตย์เนาะเพิ่นสิ เอาขึ้นไปส่ง
ต้องใช้ไปแต่เช้าแล้ว
วันตัวนั้นก็ สอบไม่ห่างบ่มีนี่เด้ ห่างบ่มีชื่อ
อันนี้คนรวยป่ะ
สี่ร้อยอืม
หอนทรายที่ฉาบพี่น้อง เอาฉาบต้องหอน
หอรุ่นใหม่
ให้มันทรายละเอียดหน่อย
หอรุ่นใหม่
เอารุ่นใหม่ ใส่แหยงอยู่
ทรายเปียก
ใส่แยงพร้อมผสมปูนพร้อม
อืม
โอ้นี่เลยออกไปแล้ว โอ้โห
ทิมอันนี้
มันบ่แดงปานใดนี่เอาไปอบ ปัวแดงจมของโอ้คักคือยัง วิธีของเขา
เนี่ย
น้องทวีนั่นเป็นแกนนั่นสำคัญสำหนาเท้าหนาสิบ
พ่นน้ำใส่ก่อนบ่
อืม
ที่เดียวกันได้หลายกันเลยพวก
มันจะสาบง่าย
อ๋อ
มันบ่เปียกมันสาบยาก
อันน้ำมาแส่ปูนก่อนพี่น้องนะเขาเอิ้นหมาปูน ให้มันกลืนน้ำเนาะ
เราบ่หันนั่นการถอมันเลยเถื่อ
เอ้าเห็ดซองกองบ่
เป็นอย่างเดียวเวทหัก
เออ
กองเดียวก็ไหวมันบ่ทันกัน
หักหน้ามันน่ะเรียบอยู่ ห้อย บ่หนีไปใส่เนาะ ลูกเบิ่งกระเพียงกันอัน พอเงาเอาน่ะเบิดเลย
อยากขึ้นแล้วเลยนี่นะท่าน ล็อกเลย เป็นปูนเป็นนั้น เป็นปูนขึ้นง่าย สาบง่าย ยังไงวะน่ะเอ้ย ผ่านอยู่บ่ หรือพิษตั้งแต่เริ่มต้นแหละ
บ่บ่
อ่านบ่กินเนาะ
พิษตั้งแต่บนนั้นคืนซ้ำ ตายนะ เพิ่นแก้โตได้แล้วก็แก้แล้วพอไอ้ บ่ทันคืนพิษก่อนแหละ
อืม เอาหอดกดเพิ่นบ่ติด
ก็แล้วเลย
ขึ้นบ่ได้มันอ่อนซื่อๆมันบ่ได้แล้ว
เฮ้ย พี่อ้าย เจ้าอย่าปากเด้อผู้สาวเด้อบัดนี้ <laughs> อีกคนไปบอกแม่ได้ ตัวนี้ชาร์จได้แล้วพี่น้อง กล้องนั้นยังบ่ได้ กล้องยังมาเลย
ไป
เป็นยังนะ
ฮะ
เขียนภาพมือเบ็ดน้องว่าง
เรียกว่างานพี่ลูกสาวเสียปักมือ
ยาย
เออ
ตัวมาแล้วตัวมา
คนบ่มีเวีย
มันขอตื่น
เกียงบ่มีบ่ เนื้อนะ เกียงยางบ่มี
ไปขึ้นสวรรค์มากกว่า
ไปนี่ก็ว่าเราแล้วก็กินบ่เบียร์อ้าย เฮ้ยหูจักอุโตเป็นกรรมกรไปหอนชายเด้อคนแต่งบ่พ่อได้ครับ
โอ้หนาแล้วบอกแล้ว
เห็นว่าเมื่อนอนนั่น นอนเบิ่งโทรทัศน์น่ะก็นอนคิดอยู่ได้ว่า
ตอนนี้มันยังบ่ได้
เออ เอาไปเฮ็ดงานแล้วเนี่ย ยังดีเป็น บ่อยเพิ่นพอใจว่าเนี่ยคิดคิดเอาเองได้เนี่ย ในตอนนั้น
บ่แม่น การหนึ่ง
ยามเพิ่นไปเพิ่นคือบ่ชวนเด้
มันพันมีทีมเนาะ
แต่ว่าซื่อๆได้ไปกับผู้อื่นไปกับพม่าว่าซั่น
แล้วประเภททำงานเหตุงานมันหมด ขอพ่อได้ก่อนนะขอพ่อมาเบิดนะขอพ่อขอเจ้าอีก
เออ
สมมุติหมู่เหตุงานเนาะเฮาเฮ็ดนำอยู่งานนี่แต่ว่างานหน้ามาก เอาไปถามมันนี่หมู่ก็ หมู่ก็ไปถามผู้นั้นไป ถามผู้นั้นถามผู้นี้ไป ไปมาโอ้ยมันบ่ได้เป็นหยังจักอย่างแต่ว่า แต่ว่าหมู่จังหวัดไปนำเจ้า
ก็นั่นแหละข่อยข่อยก็คิดนั่นน่ะแหละข่อยก็คิดว่าเออข่อยบ่เป็นตัวใดข่อย ข่อยกินเหือกินแห้งแล้วตัวใดเด้ข่อยก็ยังนอนคิดอยู่เด้ คือหาข้อผิดพลาดของเจ้าของว่า ตัวเองนี่ผิดตัวใดหมู่จะบ่มาชวนหมู่เคยไปเห็นนำกันแบบนี้นะ
ให้ขึ้นให้หาหกแพงและแล้วแต่ชุมเจ้าเด้อปานเอก่อนจะเมื่อแหละ
จำคืนให้นะมันเป็นปัญหาอยู่แล้ว
ตายแล้วหัวหน้าเนาะ คอยพูด
ปลาหลาย
อากาซามันดอกว่า
อืมงามเลยพี่น้อง
สุดท้ายเขาก็บ่ได้ถูกคนใดบ่ได้มีคนใดก็อยู่คนเดียว
โต๊ะใส่
สาวผมมือเนาะ
จ้าคุณไม่อะไร
สบายแต่ห้ามือคันลังหมดแล้ว
ไม่ไม่บอกกันมันช้าสูมือเนาะยาสระผมมันละเปื้อน
เดี๋ยว ปีใหม่บ่
เจ้ามีแต่หมดเชียงตู้เลยเลย
ปีใหม่บ่
เดือนห้า
เดือนหา
ตายเลย
เมื่อคนลูกเมียเขาสนใจกิน โอ้ยเดินหามันแห้งแรงคนบ่ตกเรามันก็ตายของเขา
แต่เจ้าของบัดไปกินแต่นะบ่
ไปแล้วต่อมันที่ตายนั่นเดี๋ยวน้ำให้นกแล้วบอกพ่อมันมาคุ้ม มา มาจะเอาให้มันดอกนกนะเอากวนน้ำให้นกซะก่อนมึงยางก่อนไปหมอในก่อนจ้างก่อนบอกไปโอ๊ยพอได้มาขึ้นรถแล้วกันนี่เปล่าวะ
มันนก มันนกผู้ที่ได้นี่มันยาก
ไปก็ไปเท่านั้นที่เที่ยงมา มามาเบิกเตาเดี๋ยวน้ำให้นกของมือน่ะตั้งใจว่าเดี๋ยวน้ำให้นกหลายมือแล้วมันเลยหายเด้มันแดดเนาะเดินหา มาเลยนอนจะแข้งแรงแง่งเอ้า
กูตาย
บ่แม่นมันตายแล้วว่าว่านกกูนี่คะแนนนี่
ตายไปกินน้ำน่ะ
เออไปจับเบิ่งโอ้ยยังอุ่นๆหนึ่ง
อากาตาย
มันก็ตายโอ้ยมึงอดใจรอกว่านี้จังหน่อยกว่านี้ก็บ่ได้บ่บ่สิตายไว้ใจว่าแต่ หากูมาซะก่อนก็บ่ได้เนาะวะ
ไม่อ่อนวางเลย ดูไว้ ไม่อ่อน
เบิดความเว้านกเขาตาย
แข็งอยู่
มาบ่มาบ่ช่วง
หัวหน้าอยู่นำกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เฮ็ดนำกันบัดนี้
ออกแล้ว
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 <laughs>
ไหวแท้ ออกโตนะ
ออกจากหัวหน้าบ่
มันจะเป็นหัวหน้าเป็นเป็นจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้จะเป็นหัวหน้าเขาก็ดีแต่ว่า นี่ก็เป็นลูกน้องบ่แม่นบ่
อันนี้มาปัดด้วยท่านี้ไปปัดเป็นนะ
แต่ละปล่อยห้าบาทจ้ะ
นี่นะกระขา
มันห้องเขามาปานมันบ่คือครับบอกไปว่า
อ๋อ
ว่าปฏิบัติเขาบ่เป็น
โอ้
ลุง
แคนซอนโฆษณา
ยาย มีคนโทรมาถามเราเมื่อกี้นี่ ผู้ได้สั่งกันเห็ดห้องครัวเหรอ อยู่กรุงเทพก็โทรมา
เย้
ผู้ได้หัวหน้าเอาซะก็เลยบอกว่า
ยกโป้ให้แน่หัวหน้านั่น
คนในบ้านนะบ่ เดี๋ยวเขามาเขาขึ้นมาก็เขาสิมาหาเขา คนมาที่สว่าง
คนคนที่เราเป็นพอสปีทำงานกรุงเทพ
แม่นเขาอยู่ทำงานอยู่กรุงเทพแล้วเขาเห็นนั่น ห้องครัวเฮือนครัว
มองที่ที่ถือขักแน่แน่นะพี่ พี่ผมเป็นผู้เฮ็ดนั่นอันนี้นะหัวหน้าแต่ลูกน้องเฮ็ด
เถียง บ่เถียงอะไร
ไอ้
อันน่ะเสียวคนนั้นเฮ็ดนะเฮ็ดบ่เฮ็ด
ล้อมเนี่ย เขาล้อมลูกไอ้ ลูกอิหยังวะ
โอ้ จะรอบนะเยี่ยมลีนะ
เออ แม่นแม่น
คันว่าคันว่าผู้ใดเห็นน่ะเที่ยงมัดมือแล้วนี่ คันว่าเขาหน้าเห็นน่ะเที่ยงมัดมือ
อืม
คันชี้มาพี่น่ะว่าเที่ยงแล้วเลย
แล้วว่าอยากอยากให้เฮ็ดอยู่แต่ย้านบ่ถึงใจอยากให้แม่ไปเบิ่งให้แต่เพิ่นรอขึ้นมาเองเพิ่นว่าขึ้นมาเองจั่งสิมาเบิ่ง
นี่ต้องว่า ในงานอีกเล่นเนาะ
โน้มไปต่างประเทศเนาะ
โอ้ไปไกลเลย
ไปไปติดตามโมนี้เห็นหมด
ไปไกลเลย อย่าบอกนะว่าให้ลุงอ้อยขายหน้าซื้อตั๋วเครื่องบินไปสหรัฐนะ
ไปไกลอะ
ไปเห็นของพวกนะ
ไม่เอา ตายโลด
มอบให้พอคำนี้เจ้าตอนนั้นแล้วผมเป็นข่าว เป็นกรรมกรออกไปแล้ว
ไปไหน ย่อมใครได้ไปหน้าทำถ้าได้ไปได้นะ
ไปไส
ไปสหรัฐนะ
ไปสหรัฐน่ะ
ไปต่างประเทศเลย
โอ้
ขายหน้าแล้วนะไปได้นี่ย่อมได้
<laughs>
น่าจะบ่บ่มีบ่พอชื่อตัวได้จ้ะ
ฮะ
บ่พอชื่อตัว
มันต้องมันต้องมีเลย เจ้ารับประกันว่าเอาคอยไปได้นี่
เพื่อจะไปแลนไปอัน
เออ
ย่อมขายหน้าได้
นั้นอันนี้ เงินขายหน้าบ่มีจ้ะ
โอ้ อยากไปอยากไปสหรัฐน่ะ
เออ
อยากไป
จะเป็นห้องครัวนะ
<laughs> ลูกกับเมียสิอยู่ได้ซะบัดนี้
ไปอยู่บ้าน
ลูกกับเมียกับไปอยู่เฮือนเลย
เออ
ไม่
ตอนนั้นเอาไปซะก่อน
อืม
คอยกับไปหาสาวแม่มซะก่อนแล้วจะมา
โบแล้วเฮ้ย ย่อมไหน
โอ้ยกับไปได้มันก็พอไปอยู่แหละอย่ามันไปบ่ได้
เพราะว่าอัน อนาคตอนาคตมันบ่แต่บ่แต่ครัวอะไรอันนี้ไปน่ะ
เออ
ช่วงนี้มันบ่ไปช่วงนี้
ขายหน้าแสนหนึ่งเอาไปเห็นของหน้ามึงว่าได้แสนเอา
โอ้ย
ช่วงนี้มันบ่ไปเอ๊
ไปบุญมันตกลากๆเดี๋ยวแล้วบุญมาบ้านเฮา
ช่วงนี้มันบ่ไปยันโรคโควิด
เอ
ไปแล้วค่อยถ้าว่าถ้าว่าเขาว่าไปได้นี่ค่อย
อย่านตกอยู่แล้ว
เสี่ยงได้ก่อนนะ
สร้างวางแผนไว้ไกลเลยพี่น้องเอ้ย
ไปอเมริกาดิ
อืม
เอาว่าว่ากันสมมติเนี่ย
แม่นแหละเนาะทุกคนต้องมีความหวังนะเนาะ
เราสมมติแต่ต้องมีความหวังคนห้ามบ่ตาย
เออ
แม่น
สมมติอันนี้สมมติกันซื่อๆ
สมมติซื่อ
สร้างสมมติกันซื่อ
เว้านัวหัวม่วนกันซื่อ
แม่นนั่นแหละ สร้างในบ้านพี่น้องเอ้ย สนใจติดต่อมาเลย เพราะว่าอยู่กรุงเทพอยู่กรุงไทย ถ้าขึ้นมาบ้านก็ตามขึ้นมาบ้านอะไรก็ติดต่อมาโลดอยู่ประเทศลาวนี่แหละคนบ้านนาโมงเมืองไชยภูทองนี่แหละ
บอกเลยว่าใช้เป็นช่างนะพี่ผู้ปั่นปูนก้อนก้อนจะพี่จะไปชี้ได้ผู้อยู่ขั้นใดน่ะ เออ
นี่สร้างอันนี้สร้าง
อืม
บ่
เดินเอานี่นี่สร้าง
เออ
เบิ่งเอานี่จำไว้
เพราะว่ามื้อนั้นนะอันอันผู้นี้นะบ่ได้เข้าไปใกล้ช่ำ บอกก็เลยว่าอันมันบ่แม่นช่างนะ
หัวหน้านี่เจอ
ช่างหลีกงาน
หัวหน้าบ่น่ะ
ไปไปรี่จอดเชื่อมเหล็กเฉยอยู่ผู้
โอ้โยมถามบ่
เออมึงสู้เอาปกติว่ามึงสองคน
ไผว่าเขาเจ้าถามว่าไผอันสร้างในบ้านนะชื่อใดบ่ ก็เลยบอกว่าพ่อแม่กับพ่ออ้อยวะ อ๋อเหรอ
ตายโลดชูสองคนปกติว่าแล้วชูเอางานที่บ่เคยเห็นจำตายผมก็สิว่าไปอยู่แล้วเขาบอกให้
<laughs>
ตามมาแม่น่ะน่ะ
สองคน
แท้แท้เพิ่นบ่จักซะว่า
น่ะน่ะแต่เจ๊
เขาเคยเห็นมาก่อนแหละ
บ่แล้ว
เออ
พ่อเม่พ่ออ้อยพ่อคำดีแล้วก็พ่อไอ้
เขาเห็นงานมาเขาเห็นงานมาก็มีงานแดงแหล้ว
มีแต่พ่อพี่น้องเอ้ย มีแต่พ่อได้สั่งนะ
ได้บ่ได้มีผู้โสด
เออพ่อไอ้พ่อคำดี <laughs> พ่ออ้อย พ่ออ้อยนี่โสดโสดลูกติด
เออ
ก็เลยเอิ้นพ่ออ้อย
บอสโสดลูกอุทิศมันน่ะ
เมียยังไม่ทันได้มี
ลูกอุทิศ
เมียได้ลงไปคืน
มันบ่ได้
เปียกโพดบ้างลูก
เออทั้งฮอตทั้งในแล้วมันจะไปฮอตทั้งนอกอีก
ปิดปิดเอาโลดปิดปิดเอาโลด
ปิดปิดเอาโลดสั่งทางนี้โยเอาโลดมันก็ได้นั่นมันโอ้โห
ปิดปิดเอาโลดหน่อยขนาดสั่งเอาโลดเมี่ยนมันแม่ว่ะ
เอาโลดเอาโลดแทงที่ก่อนเนี่ยโลดแทงนั้น สั่งมาโลดโลดแทงที่ใดเอาโลดเอาโลดน้องเขาผู้สั่งมาอยู่ซึ่งที่ มาผู้ฮดได้อยู่ซึ่งไรยังผู้สั่งอยู่ซึ่งที่เอาโลดเอาโลดนี่นะมันเกิดได้แทง
ผู้ฮดนะอยู่ในกี่ผู้ฮดนะ ผู้ฮดยืนอยู่ในกี่
ฉาบข้างในบ้านก่อนพี่น้อง แล้วในบ้านเขาจะเอาต่อข้างนอกบ่
จังโมงเหรอวะ เดี๋ยว
มันจะเป็นที่ มันทำตีกันได้ แต่อย่างมึงอะไรก็มันทำ
ทำกับอยู่ใกล้แล้วเนาะ
มันทำอย่างมึงเอาได้ได้
เวลา
ว่า
เพื่อจะหอนใช่แล้วสามโมงได้มื่นมาแล้วก็จะหอนเอาไหมวะ
ใต้แห่นะหอนใต้ไว้มันเป็นยัง
กันใช่แห่นะเคยเคยเคยหอนแล้วหอนในกระปูนน่ะ
ข้างหนึ่งก็ก่อพี่น้องกั้นเลย
ใส่กระสอบไว้ไม่มีปัญหา
ข้างนี้เป็นน้องเคย เห็ดเองอันนี้ โอ้
เพราะฉะนั้นมื่นโอ้มาบอกว่าขาดแล้วก็ติ
เคยก่องามเลยพี่น้องเลย มันได้ย่องตอนหนาเด้อเด้อ
บอกว่าแล้วนะ ไม่ได้ก็ได้เบิด
เราต้อง โอ้บริษัทน้ำมันติด
ไปแล้ว
สามเดียว
คิดแล้วว่ามันดี คิดไปนั่งเลยแล้วมันดีเดียว
แล้วแต่ว่ามันมีแต่ที่
ข้างในก็จะเป็นห้องไงเลยพี่น้อง
เอาของผม
ที่ห้องเป็นห้องโล่งเลย
แต่บริษัทยังวะ
เห็ดเป็นห้องโล่งเลยทางนี้
ขอแต่เวลานั่นน่ะหอนใช่คอยคอยหนูมีหา
เออมันไม่ยากหรอกหอนได้
ฝั่งนี้เห็ดห้องนอนซึ่งเพิ่น
ขอย่านผู้เดียวย่านหอน
ห้องแม่ห้องบะมง
เมื่อยบ่
นั่นแหละห้องห้องพี่น้อง
คืนก็แล้วแล้ว
ห้องแม่ห้องโซน่านั่นแหละ
ต้อง
ส่วนไก่กับบ่าวซิงนอนอยู่ข้างบน
แพง มันมือก็แล้ว
โอ้ข้างบนบ้าน
ตามแพงสองคน
แล้วก็
เอาเราสมมติมันบ่ค่ากะโลเข้ามาอันตัวพื้นมันมันนะมันเหลือจามแพงก็แล้วแล้ว
มื่อนี่สาแพงนี้นี่ครับพอไอ้นี่
แล้วบอก
อืม
แพงบ่แล้วนี่
อืมแพงคนนี้เขาแล้วนี่